สวัสดีนะครับ หมอ โต๊ด 915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานดวงความรักของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ หมอโต๊ดขอใช้พลังงานไพ่ในตัวตนของชาวธาตุดินก่อนนะครับดวงความรักขอใช้พลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่แรกเป็นพลังงานไพ่ควีนออฟครับราชินีถือถ้วยเป็นพลังงานไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกมันเหมือนความรู้สึกตอนนี้ของเรากลับมาอยู่ในที่เดิมในแบบเดิมในสิ่งเดิมๆในสิ่งที่เราคุ้นเคยหรือหัวใจดวงนี้อยากมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่าหรือมีคนที่เข้ามาเติมเต็มมีคนที่เข้ามาห่วงใยในช่วงนี้เป็นพลังงานไพ่ในพื้นดวงชะตาของคุณเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกดีๆคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยแคร์จิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์มีพลังงานไพ่สามดาบสามดาบเป็นพลังงานไพ่ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่เจ็บปวดมีพลังงานไพ่ความรักที่เป็นมือที่3หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3มีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เป็นไพ่ของชาวพฤษภลัคนาพฤษภคำอธิษฐานคำขอพรมีพลังงานไพ่การที่เหมือนกับคำอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเหมือนเชื่อมโยงแห่งความรู้สึกการอธิษฐานในเรื่องความรักมันเหมือนเราได้มาพบเจอกันทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันถึงต้องมาพบมาเจอมาพัดภาคมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจด้วยจิตอธิษฐานด้วยจิตแห่งรักนำพาให้คุณกับเขาได้เข้ามาพบเจอกันมีพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบเป็นพลังงานไพ่การที่เราอาจเป็นฝ่ายที่กลับมานิ่งหรือการกลับมาเงียบสำหรับบางท่านมีการที่ผิดหวังในเรื่องความรักเรากลับมาอยู่ในแบบของเราหรือการที่เราโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวของเราเองมากกว่ามีพลังงานไพ่สามถ้วยสามถ้วยตกอยู่ในตำแหน่งอดีตที่ผ่านมามีคนที่เหมือนความเจ้าชู้ความหลอกลวงความไม่จริงใจหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เขาดึงคนอื่นเข้ามานะครับเป็นพลังงานไพ่ Page of Cups คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันเป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นสิ่งดีๆทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ที่ตัวของเราเองเราครับการเริ่มต้นความรักการลืมกับอดีตที่ผ่านมาสำหรับบางท่านมีการที่ยังลืมอดีตไม่ได้ทำไมยังถึงยังลืมอดีตไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณเป็นคนที่รักด้วยหัวใจคุณเป็นคนที่รักด้วยความรู้สึกที่จริงใจและความจริงใจของคุณในวันนั้นเป็นฝ่ายเราที่ยังห่วงใยเขาอยู่หรือสำหรับบางท่านมีการที่ move on ออกมาเริ่มต้นโอกาสการพบเจอความรักครั้งใหม่ของคุณในช่วงนี้มีพลังงานไพ่ The World The World คือพลังงานไพ่คนที่เกิดวันเสาร์ได้เป็นไพ่ของ Major เป็นสุดท้ายประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้นประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นคุณเคยเรียนรู้นิสัยพฤติกรรมการกระทำของคนอดีตที่ผ่านมาหมดแล้ว หรือมีคนที่ move on กับคุณเป็นวงกลมไปไปมามากลับกลับไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งมีพลังงานไพ่การวนเวียนในพลังงานของไพ่การที่ได้พบเจอกันอยู่ในช่วงนี้ของคุณมีพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากสำหรับบางท่านมีการที่ยังนอนไม่หลับหรือการที่เรามีความเครียดความกดดันในเรื่องปัญหาในสิ่งต่างๆเรากำลังแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เข้ามากระทบจิตใจของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบชาวธาตุดินเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆและเป็นพลังงานไพ่คนที่เผชิญหน้าทุกปัญหาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงและความเป็นไปเจ็บมาเยอะมันเหมือนกับความรู้สึกที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่พยายามทำเพื่อเขาเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าในสิ่งที่เราอาจเป็นฝ่ายที่ทำเพื่อเขาในวันนั้นเราเป็นฝ่ายที่ปกป้องเป็นฝ่ายที่แคร์ใจเป็นฝ่ายที่แคร์จิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสได้วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลาวันเวลาที่หวนกลับคืนอดีตไม่ได้คุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงคุณมีแบบแผนคุณมีเป้าหมายหรือตอนนี้คุณอยู่เหนือแห่งโชคชะตาและวันเวลาที่เราจะกำหนดในโชคชะตาและวันเวลาในตัวตนของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ การพูดออกมาจากความรักพลังงานไพ่ความรักความสุขความสมหวังในช่วงนี้มีพลังงานไพ่คนที่กำลังคิดถึงคนที่กำลังโหยหาการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งของคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังคนที่เคยทำให้คุณเศร้าและเสียใจมีพลังงานไพ่เบอร์ขาไหนเป็นพลังงานไพ่การเติบโตการปลดปล่อยแสงพลังงานของฤดูแห่งใบไม้ผลิการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นการเกิดความรักครั้งใหม่ในช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่10ใบ ดวงความรักของชาวธาตุดินเป็นเช่นไรนะครับมีพลังงานไพ่การที่มันเหมือนความรู้สึกในตอนนี้การทำอะไรแล้วอย่างมีสติจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้หรือมีพลังงานไพ่การที่เราไปถือศีลปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือการที่เหมือนกับความรู้สึกตอนนี้ของเราการที่เรานิ่งในบัลลังก์ของเราการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองมากกว่าวันข้างหน้า เป็นวันที่สวยงามเสมอของคุณวันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในทุกวินาทีในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราตั้งใจเราทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วให้กับตัวของเราเองในวันนั้นเราอาจเป็นฝ่ายที่ไม่เสียใจแล้วในสิ่งที่เราทำเต็มที่ด้วยหัวใจแต่คนที่เสียใจคือคนอดีตของคุณที่กำลังเสียใจที่เขาพลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณไปนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินนะครับมีพลังงานไพ่ใน Queen of Cup เป็นพลังงานไพ่การดูแลใจ การแคร์ใจ คุณเป็นคนที่โอบอ้อมอารี คุณเป็นคนที่คิดในมุมมองที่ดีมันมีหลายเรื่องราว ในความคิดของเรามีทั้งถูกมีทั้งผิด มีทั้งสิ่งที่ไม่ดี เราก็ต้องปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นการถือโอกาสแห่งการเริ่มต้นในตอนนี้ของชาวธาตุดินมีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟหรือการที่เราขยันในหน้าที่การงานทุ่มเทในเรื่องการงาน ความรับผิดชอบของคุณ คุณเป็นคนที่มีความขยันและความตั้งใจในตัวตนของเรา วันนี้ที่เรารอคอย เรากำลังได้พบเจอกับเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวใหม่ๆ ที่เราเดินในเส้นทางเดินของเรา Wheel of Fortune วันเวลาที่แปรเปลี่ยนวันเวลาและโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้เข้ามาพบ ได้เข้ามาเจอกัน หรือคนอดีตที่ผ่านมาอยากบอกคุณว่าเขากลับไปแก้ไขอะไรในอดีตไม่ได้ เขาอยากแก้กลับมาแก้ไขในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วพูดคุยกับคุณได้พบเจอคุณมีคนที่อยากเคลียร์ใจ มีคนที่อยากเคลียร์ปัญหาใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็ยังผูกพันมีความสับสนมีความลังเลในตอนนี้คนอดีตของคุณกำลังสับสนและกำลังคิดวกวนมันเหมือนกับการที่คนที่กินไม่ได้นอนไม่หลับในวันที่รู้ใจว่าเขารักคุณแค่ไหนคุณคือ The Empress คุณคือความสุข คุณคือความสมหวัง คุณคือทุกสิ่งทุกๆอย่างของเขาในตอนนี้มีไพ่พลังงานไพ่การติดต่อ การสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจ หรือเป็นความรักที่ต่างกันโดยระยะทางนะครับ เป็นพลังงานให้ความเติมเต็ม คุณเคยเป็นครอบครัวกับเขา หรือสำหรับบางท่านมีลูกด้วยกัน หรือสำหรับบางท่านมีการที่วาดหวังในเรื่องอนาคตที่จะเป็นแบบแผนที่จะเป็นอนาคตที่จะเป็นแห่งการเรียนรู้ ซึ่งกันและกันความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักคือการก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆ ในวันเวลาเดียวกัน ในสิ่งที่คุณกับเขาผ่านในห้วงเวลาและวันเวลาไปด้วยการมีพลังงานไพ่ Queen of Swords ความใจเด็ดของคุณความเข้มแข็งของคุณหรือการที่เข้ามาปรับความเข้าใจลดพลังงานไพ่อีโก้ต่างฝ่ายต่างใช้ความรู้สึกใช้หัวใจที่กลับมาพูดคุยซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่5ดาบการเลิกราการหย่าร้างคนที่เคยชนะคุณในวันนั้นกลับมายอมพ่ายแพ้หัวใจคุณในวันนี้ หรือการกลับมามีมุมมองเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่5ถ้วย5ถ้วยคือความเสียใจเขากำลังเสียใจว่าทำไมในวันนั้นเขาถึงทำให้คนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใยกับเขาต้องเจ็บปวดได้ในขนาดนั้นนะวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่คิดถึงคุณมีคนที่ฝันถึงคุณมีคนที่ ฝันถึงคุณในทุกวันเวลาในวันนี้มีคนที่อยากพูดคำว่าเขายังผูกพันเขายังผูกมัดคุณคือคนที่คุ้นเคยคุณคือคนที่รู้ใจมีผลวิบากกรรมร่วมกันมาทุกสิ่งทุกอย่างคนเราที่ได้มาพบเจอกันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันทุกคนมีกรรมและมีการกระทำร่วมกันมาคำมั่นคำสัญญาจากอดีตคนเก่าเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่รู้ใจขอโอกาสในการเริ่มต้นคุณกับเขายังมีผลวิบากกรรมร่วมกันที่เขายังต้องมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะยังมีข้อตกลงยังมีคำผูกมัดยังมีคำผูกพันหรือกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาใครผิดข้อตกลงกรรมกำลังทำงานนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุดินนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในความรักในปัจจุบันของชาวธาตุดิน มีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าการลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคตสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่กำลังวางแบบแผนเพื่อความมั่นคงในเรื่องบ้านหรือที่ดินหรือสิ่งต่างๆที่เป็นความมั่นคงของเราในตอนนี้มีพลังงานไพ่ความห่างไกลความห่างไกลการต่างกันโดยระยะทางคนที่ห่างไกลมั่นใจอยู่ใกล้คนที่รู้ใจตัวเองในตอนนี้มีคนที่อยากเดินหน้ามีคนที่อยาก take action มีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากพูดคุยมีคนที่อยากง้อคุณอยู่นะสำหรับคนโสดมีการที่ด้วยจิตอธิษฐานแรงแห่งรักนำพาให้เราได้มาพบเจอกัน หรือตอนนี้สำหรับบางท่านมีการที่กำลังเดินถอยออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความรักความสัมพันธ์ที่ปกปิดความรักที่ซ่อนเร้นความรักที่ปกปิดซึ่งกันและกันมีพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศนี่คือพลังงานไพ่ความรู้สึกที่หงุดหงิดหรือการที่เรายังมีความรู้สึกที่ยังผูกพันความรู้สึกที่ยังผูกมัดกับเขาอยู่มีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธาชาวธาตุดินนี่มีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่เหมือนแรงดึงดูดแห่งจักรวาลการเริ่มต้นใหม่การเยียวยาการรักษาหัวใจจักรวาลนี้กว้างใหญ่เหลือเกินคุณเป็นคนที่จะเหมือน การเกิดกำเนิดใหม่เพื่อโอกาสใหม่ๆเพื่อสิ่งใหม่ๆของเรามีพลังงานไพ่เก้าเหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองคุณเป็นคนที่มีการที่เรารู้ว่าอันไหนเป็นความจริงอันไหนคือความหวังอันไหนคือความฝันอันไหนคือสิ่งที่จะต้องลงมือทำในสิ่งที่เราตั้งใจโฟกัสในเรื่องของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ความแบกภาระความรับผิดชอบหรือสำหรับบางท่านมีการที่ได้พบเจอกับคนที่อยู่ใกล้ตัวของคุณหรือการที่ได้พบเจอกันในทุกๆวันมีคนกำลังแอบชอบคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยมีพลังงานไพ่5 5เหรียญนะครับความเหน็บหนาวมันเหมือนพายุและพมรสุมกำลังเริ่มผ่านไปสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆโอกาสดีๆกับสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ในตอนนี้คุณจะสมหวังดังสิ่งที่คุณตั้งใจดังสิ่งที่คุณวางไว้มันเหมือนวันที่เราได้เข้ามาพบวันที่เราได้เข้ามาเจอวันที่เราได้เข้ามาเรียนรู้ซึ่งกันและกันดีแห่งแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกมันเหมือนยังมีเรื่องราวค้างคาใจสำหรับบางท่านว่าทำไมในวันนั้นเราทำดีที่สุดแล้วเราถึงเหมือนไม่ได้ความรู้สึกที่ดูแลและเอาใจใส่เจอแต่การพบเจอคนหลอกลวงหรือคนที่ไม่จริงใจหรือคนที่ไม่ได้ชัดเจนในตอนนี้คุณกำลังหลุดพ้นออกจากผลวิบากกรรมที่โคจรมาเจอกันนะมันเหมือนกับความรู้สึกที่กำลังปลดปล่อยความผิดหวังออกไปนะครับเป็นพลังงานไพ่เก้าไม้เท้านะมีพลังงานไพ่ความร้อนรนความร้อนใจคนที่รักคนที่แคร์เขาจะร้อนใจเขาจะร้อนรนในเรื่องของคุณในเรื่องที่เป็นของคุณเขาจะปกป้องคุณเขาจะไม่ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักกับคนที่เขาแคร์กับคนที่เขาห่วงใยในวันที่ไกลห่างในวันที่จากลาตอนนั้นเราอาจเป็นฝ่ายที่เสียใจแต่ตอนนี้ในวันที่คุณถอยในวันที่คุณห่างมีคนที่แอบเสียใจอยู่ในตอนนี้พูดไม่ออกร้องไห้ไม่ออกความคิดถึงกำลังเดินทางกับสายลมช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันหวนกลับหวนคืนมีคนที่ฝากความคิดถึงมาขอโทษคุณเขาจะขอโอกาสและการง้อกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่จันเมนจันเมนคือพลังงานไพ่การที่เราได้มาเรียนรู้เราได้มาเริ่มต้นการกระทำพฤติกรรมเขาจะแก้ไขพฤติกรรมและการกระทำของเขาในตอนนี้กรรมก็คือการกระทำและพฤติกรรมและการกระทำไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ต้องแก้ที่ตัวของเขาเองโหยหาวันเก่าๆโหยหาวันเดิมๆโหยหา ในสิ่งที่เขาทำพลาดไปในสิ่งที่ผ่านมา ทุกคนพลาดได้ทุกคนผิดได้ทุกคนเผลอได้แต่อย่าพลาดบ่อยอย่าเผลอบ่อยการทำอะไรแล้วอย่างมีสติจะสามารถผ่านเรื่องราวที่ชัดเจนและเรื่องราวที่แห่งคำมั่นและคำผูกพันและคำสัญญาซึ่งกันและกันนะครับขอดูทางไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอใช้พลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ Queen of Wands เป็นพลังงานไพ่ความขยันด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นและสัมผัสถึงความ รู้สึกเดียวกันได้เหมือนการที่เรามองตาถูกชะตาต้องชะตาถูกใจซึ่งกันและกันนะหรือการที่พบเจอกันในการที่เพื่อนแนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันหรืองานเลี้ยงงานเลี้ยงรุ่นงานเลี้ยงสังสรรค์หรือเป็นคนที่คบเก่าหรือคุณคุยเก่าหรือเพื่อนเก่าก็ได้นะมีพลังงานไพ่ King of ครับราชาถือถ้วยหรือคนคนนี้เป็นคนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือเป็นคนที่เอาใจเก่งคอย take care คุณมันเหมือนเขาเป็นคนที่มีความรู้สึกเดียวกันกับคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวเจ็บปวดมาเยอะมีพลังงานไพ่7เหรียญนะ7เหรียญนี่คือความทุ่มเทการดูแลการบ่มเพาะ ความเสมอต้นความเสมอปลายการดูแลและความห่วงใยซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างดูแลและ support ในเรื่องจิตใจและความรู้สึกของคนที่รักของคนที่แคร์มีพลังงานไพ่ Page of Swords หรือคนคนนี้อาจเป็นคนที่แอบสืบส่องคุณอยู่นะมันเหมือนการที่เขารู้ทุกเรื่องของคุณหรือเขาอาจเป็นฝ่ายที่รู้ว่าคุณเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมาของคุณมีพลังงานไพ่5เหรียญ5เหรียญนี้คือความเหน็บหนาว ความอ้างว้างในวันที่คนอดีตของคุณไม่มีคุณแล้วมันเหมือนตอนที่คุณเดินตามเขาทุกๆก้าวในสิ่งที่เราทำเพื่อเขาเขากลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมามองในวันที่เราก้าวเดินตามเขาอีกก้าวหนึ่งและเราหยุดเดินในเส้นทางเดิน มีคนที่หันกลับมาทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินมีคนที่ตกผลึกตกตะกอนแห่งความคิดการคุณคือแสงตะเกียงแห่งการนำทางคุณคือทุกสิ่งทุกๆอย่างของเขาในตอนนี้นะมีพลังงานให้ความทุ่มเทความการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ความเด็ดเดี่ยวความชัดเจนใครปกปิดใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยความลับที่ไม่มีในโลกนะครับเป็นพลังงานให้การปิดกั้นการมีกำแพงความทุ่มเทกว่าจะถึงเป้าหมายแห่งชัยชนะการทำอะไรแล้วด้วยสิ่งที่เรามุ่งมั่นและสิ่งที่เราวางไว้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่เหมือนเราเป็นคนที่รักคนยากเราได้รักแล้วเราพร้อมที่จะ support พร้อมที่เกื้อกูลพร้อมที่จะดูแลกับคนที่รักกับคนที่แคร์กับคนที่ห่วงใย The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จ หรือคนคนนี้อาจเป็นคนที่มีความสดใสมีการที่ทำให้คุณยิ้มได้ในทุกๆวันทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณมีความอบอุ่นที่ได้อยู่กับเขาเป็นให้คนที่เกิด วันอาทิตย์ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Cup เป็นพลังงานไพ่อัศวินถือถ้วยเหมือนเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่เขาหยิบยื่นแต่สิ่งที่เป็นความรู้สึกที่จริงใจและความรู้สึกที่ชัดเจนให้แก่คุณมีพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มันเหมือนกับความนิ่งของคุณทำให้เขาไม่กล้าที่จะเข้าไปเขาอยากคุยกับคุณเขาอยากพูดคุยกับคุณมันเหมือนตอนนี้เขากำลังดูท่าทีคุณอยู่ว่าคุณจะเปิดโอกาสหรือคุณจะเปิดจังหวะให้กับเขาเข้าไปในชีวิตของคุณหรือเปล่านะมีพลังงานให้ความเบื่อความไม่ได้ดังใจไม่มีอะไรที่ได้ดังใจกับเราเสมอไปคำพูดคนความรู้สึกต่างๆเปลี่ยนได้ตามวันและเวลาและอารมณ์และความรู้สึกที่มากระทบจิตใจของเราความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่เปลี่ยนไปมีคนที่กลับมาคิดถึงวันที่คุณห่วงใยวันที่คุณดูแลตอนนี้เราอาจเป็นฝ่ายที่ ไม่อยากเสียใจในเรื่องความรักในสิ่งที่เราเคยเสียใจมาแต่คุณเป็นคนที่มันเหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่เหมือน สิงโตที่เข้มแข็งยอมพ่ายแพ้หัวใจของคุณ คุณคือความรู้สึกคุณคือรักแท้ของเขาที่เขาขาดหายไปในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความดูแลความห่วงใยการพร้อมก้าวไปในเส้นทางเดินที่มีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหามีทั้งเรื่องราวมากมายในชีวิตของคนเราแต่ในเส้นทางเดินในวันข้างหน้าไม่รู้จะเป็นเช่นไรแต่การวางแบบแผนในวันนี้จะส่งผลถึงอนาคตและทุกสิ่งทุกอย่าง ของเรานะครับ แต่ในวันที่เราได้ในปัจจุบันในทุกๆวันของเรานะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในสรุป และแนะนำให้กับชาวธาตุดินนะครับ มีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ที่เราอาจเป็นฝ่ายที่กำลังพัฒนาตัวเองเพื่อต่อยอดให้กับตัวเอง หรือคุณเป็นคนที่มีเซนส์และลางสังหรณ์เป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วเรียนรู้ได้เร็วได้ไว มีทั้งถ้วยดาบเหรียญคทาการหาเงินทั้งเรียนทั้งหาเงิน ทั้งฝ่าฟัน ทั้งอุปสรรค ทั้งปัญหาที่เข้ามา เป็นพลังงานไพ่การที่ในสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือมีคนที่อยากวนมีคนที่อยากเริ่มต้น หรือเป็นพลังงานไพ่ดาวพุธคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่อ่านความคิดของคนรอบๆข้างได้ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการพบเจอความรักที่เข้ามาในช่วงนี้ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันที่หมุนเปลี่ยนโชคชะตาและกงล้อแห่งโชคชะตา หมุนวนให้เราได้มาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ความอบอุ่นความเติมเต็ม อยู่ด้วยกันแล้วมีความอบอุ่น อยู่ด้วยกันแล้วมีความจริงใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน เด็กถือเหรียญการติดต่อหรือมีคนที่กำลังส่งข้อความ ทักทายคุณอยู่ในตอนนี้ความผูกพันความผูกมัดการเชื่อมโยงแห่งความรู้สึก การผูกมัดซึ่งกันและกันไว้ด้วยคำมั่นด้วยความจริง ด้วยคำมั่นและคำสัญญาที่คนคนนี้จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือคนอดีตที่ผ่านมายัง อยากกลับมาในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้ ใจยังผูกพันจิตที่ผูกมัดเราไว้สองคน ที่ร่วมในโชคชะตาเดียวกันนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดี กับชาวธาตุดินทุกท่านนะครับ